ต่อไปนี้จะเป็น session Geotech Transportation Geotechnics นะครับในวันนี้นะครับ session Transportation Geotechnics นะครับเราได้รับเกียรติจาก วิทยากรนะครับ4ท่านนะครับ มาจากกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวงชนบท แล้วก็ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ตามกำหนดการแล้วเนี่ยนะครับ การนำเสนอผลงานนะครับ ใน session นี้นะครับจะเริ่มจาก lecture special lecture นะครับจากอาจารย์ดรยงยุทธนะครับ แล้วก็จะเป็นทางดรอัครพัฒน์นะครับจากกรมทางหลวงชนบท แล้วก็ดรคุณมาศ จากกรมทางหลวงชนบทนะครับดร อัครพัฒน์จากกรมทางหลวงนะครับขออภัยครับ แล้วก็ดรอรรถพลนะครับจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับจะ ดรคุณมาศเนี่ย ท่าน จะติดภารกิจนะครับ เนื่องจาก session เราเนี่ย ค่อนข้าง late นะครับ เริ่ม late มานะครับ ก็ผมจะขอขยับนะครับ Presentation แรกนะครับเป็น ดรคุณมาศนะครับจากกรมทางหลวงชนบทก่อนนะครับ ดรคุณมาศนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหารงานบำรุงนะครับ อยู่ที่สำนักบำรุงทางนะครับกรมทางหลวงชนบทนะครับ ดรคุณมาศสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันเทคโนโลยี นานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ต่อมาก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับจาก AIT นะครับเสร็จแล้วก็ไปสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับจาก University of Texas ที่อาร์ลิงตันนะครับ ท่าน ดรคุณมาศนะครับมีความชำนาญนะครับทางด้าน Geotechnical Engineering นะครับ Pavement Engineering แล้วก็ Ground Improvement นะครับ วันนี้ดรคุณมาศจะมานำเสนอนะครับ ในหัวข้อนะครับเครื่อง มือการวัดการแอ่นตัวแบบตกกระแทกหรือ Falling Weight Deflectometer นะครับ ขอตบมือต้อนรับดรคุณภาพด้วยครับ
ครับสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับแต่เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานทางกรมเนี่ยพัฒนาขึ้นเพื่อจะ ทดแทนการนำเข้าหรือการ ซื้อจากต่างประเทศนะครับเพื่อใช้งานในการบริหารงบประมาณนะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการบริหารงบประมาณนะครับ เพื่อเห็นภาพเนี่ย ว่าไอ้ตัวเราเครื่องมือเนี้ยที่ทำขึ้นเนี่ยหรือพัฒนาขึ้นเนี่ยมันช่วยอย่างไรนะครับ ผมจะมีลักษณะการนำเสนอให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า ระบบการบริหารงานบำรุงเนี่ยของหน่วยงานเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ไอ้เครื่อง Falling Weight นี้เองเนี่ย มัน คืออะไรแล้วก็ผลการทดสอบหรือการผลิตที่ได้นั้น ใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เห็นภาพใหญ่ๆก่อนนะครับว่าทางหน่วยงานเนี่ย เราเริ่มนำระบบ IT เข้ามาใช้นะครับ โดยแรกเริ่มจริงๆเลยเนี่ยเราเริ่มจากตัว PMS นะครับคือตัวด้านนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้วิเคราะห์งบประมาณในการซ่อม นะครับเป็นการบอกว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ยถนนหรือโครงข่ายที่เราดูแลเนี่ย ต้องซ่อมด้วยกิจกรรมใด ใช้งบเท่าไหร่โครงการไหนควรทำก่อนหลังนะครับ ถัดมาเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าฐานข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เราก็เลยจะมีตัว Central Road Database ตัวนี้มานะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลและใช้แชร์ ข้อมูลต่างๆไปยังระบบอื่นที่พัฒนาขึ้นมาภายหลัง นะครับเช่นระบบอุทกภัยนะครับตัวนี้เป็นการรายงานสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุทันทีนะครับโดย พร้อมทั้งทางด้านของ Safety ก็จะเรื่องของการรายงานอุบัติเหตุ นะครับทุกระบบเหล่านี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันถูกเชื่อมไปยังหน่วยงานต่างๆทั้งในกระทรวงเองก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ตามเมื่อมีเกิดเหตุการณ์ใดๆเนี่ยมันก็จะรายงานทันที นะครับ คราวนี้ในส่วน ที่ Falling Weight เกี่ยวข้องเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับตัว PM โดยตรง นะครับเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ ในการวิเคราะห์ เพื่อจะดูว่าในแต่ละปีงบประมาณนั้นเนี่ย เราจะใช้เงิน ในการดูแลหรือซ่อมถนนในกิจกรรมใดก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเป็น ฉาบผิวเป็นเสริมผิวเป็นงานซ่อมสร้างนะครับ หรือการก่อสร้างก็ตามเนี่ย เราต้องอาศัยข้อมูลพื้นฐานนะครับคือข้อมูลสภาพ คือด้านซ้ายมือนะครับคือสภาพของถนนที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับตัวนี้เราสามารถวัดด้วยสายตาคือการเดินประเมินนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย เราเปลี่ยนจากการใช้คนจดบันทึกนะครับเป็นการใช้ตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับหมายถึงว่า เมื่อมีการเดินหน้าสนามปุ๊บมีการ เห็นสภาพจริงเป็นอย่างไรปุ๊บสามารถที่จะส่งข้อมูลทันทีแบบเรียลไทม์เข้ามาส่วนกลางแล้วจะได้ข้อมูลทันทีเลยนะครับไม่ต้องมาทำการคีย์ข้อมูล เพื่อวิเคราะห์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนที่2นะครับข้อมูลที่มีส่วนในการใช้ประเมินก็คือค่าพารามิเตอร์ค่าต่างๆที่เก็บด้วยเครื่องมือ ตัว Falling Weight เองเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น นะครับซึ่งเป็นค่าเก็บค่าการแอ่นตัวของโครงสร้างเพื่อดูว่าโครงสร้างยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับ เราไม่ได้ใช้ตัว Falling Weight อย่างเดียวในการเก็บทั้งหมดนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ค่าใช้จ่ายในการนำเข้าตัว Falling Weight ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยถ้าพูดถึงต่อหนึ่งคันเนี่ยเกือบ20 ล้าน นะครับซึ่งค่อนข้างสูงนั้นส่วนใหญ่เรายังคงใช้วิธีเก่าๆก็คือตัว BMB หรือ Mechanical Beam นั่นเอง นะครับ คราวนี้มาดูนะครับตัวนี้เป็น ผังโดยย่อว่า เรามีการนำเข้าข้อมูลนะครับผ่านตัวแท็บเล็ตผ่านเข้าสู่ระบบต่างๆดึงนะครับทั้งข้อมูลทั้งฐานใหญ่ซึ่งเป็นข้อมูลสินทรัพย์ทั้งหมดรวมกับข้อมูลสำรวจข้อมูลการซ่อมประวัติการซ่อมนะครับเพื่อประมวลผลนะครับในระบบต่างๆก็ออกมานะครับเป็นตัวที่เราใช้ในการวิเคราะห์ประจำปี คราวนี้ตัว หลังจากได้ข้อมูลทั้งหลายแล้วเนี่ย เราจะเอาข้อมูลที่เป็นทั้ง ค่าที่เป็นทางเชิง วัดด้วย instrument กับเชิงด้วยใช้คนนะครับมาจำแนกและเลือกกิจกรรม นะครับ แต่ทั้งนั้นไม่พอเนี่ย เราก็ยังเอามาจัด ลำดับของตัวโครงการด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย สมมุติเราวิเคราะห์แต่ปีเนี่ยต้องใช้งบถึง 4-5 หมื่นล้านต่อปีในการดูแลแต่งบที่ได้อาจจะอยู่แค่หมื่นกว่าล้าน อาจจะ 18,000 ถึง 20,000 ล้านแล้วแต่ปีงบประมาณตัวนี้เราก็ต้องมาจัดดูว่าโครงการไหนเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยเท่ากว่ากันนะครับ เราก็จะมาจัดโดยใช้ความสำคัญใน2ส่วนคือด้านวิศวกรรมตัวนี้เป็นสภาพของถนน กับด้านสังคมเศรษฐกิจ ตัวนี้เป็นเหตุความจำเป็นในพื้นที่ ว่าสายทางนั้นเนี่ย มีประชากรที่ใช้เยอะแค่ไหนมีผลกระทบต่อสังคมขนาดไหนถึงจะมาช่วยในการจัด นะครับ ทีนี้เข้ามาสู่ตัว deflection ตัวนี้ ก็เป็นหนึ่งในการจำแนกด้วย นะครับ ทีนี้ตัว deflection โดยรวมๆแล้วเนี่ยเราวัด ได้3แบบนะครับก็คือโดยวิธี static ก็คือ plate load นะครับ โดยวิธี moving load test ก็คือ Beckerman beam ที่ใช้อยู่ แล้วก็ impact load ก็คือตัว falling weight นะครับ ตัวนี้ falling weight ก็แน่นอนนะครับเป็นการทุ่มน้ำหนักลูกตุ้มลงกระทบแล้วก็วัดณจุดตำแหน่งต่างๆนะครับเราจะทราบค่าแอ่นตัวนะครับทีนี้มาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ทำไมเราถึงนำ falling weight มาใช้นะครับเพราะว่าในการเก็บด้วยวิธีเดิมๆเนี่ย BMB ยังคงใช้อยู่ในหลายพื้นที่นะครับเนื่องจากเราไม่มีงบประมาณในการซื้อมากนะครับ ถ้าดูในเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างตัว BMB กับ falling weight นั้นเนี่ยพบว่า ถ้าโดยเฉลี่ยการจัดเก็บตัว BMB เนี่ยเราเก็บวันหนึ่งสูงสุดเลย6กิโล ต่อวันนะครับ การเก็บต้องปิดการจราจรในการเทสมีการทดสอบสอบเทียบเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งความยุ่งยาก ส่วน falling weight ที่เก็บเนี่ยด้วยสภาพ รถที่มีอยู่เนี่ยเฉลี่ยประมาณ20กิโลเมตรต่อวัน นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องปิดการจราจรเลยนะครับถ้าในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับสังเกตนะครับทางซ้าย การ test ด้วย Beckerman beam นั้นเนี่ย ต้องมีชุด Beckerman beam มีรถบรรทุก6ล้อมีรถกระบะมีเจ้าหน้าที่มีเครื่องมือต่างๆซึ่งค่อนข้างไม่สะดวกในการ test นะครับส่วน falling weight คันเดียวโดดๆเลย นะครับ บุคลากรแตกต่างกัน Falling Weight ใช้แค่คนขับกับคนควบคุม 2 คนเท่านั้น นะครับซึ่งต่างจากของ Beckham Bem ซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ในการจัดวางพนักงานขับรถต่างๆ เจ้าหน้าที่อ่านบันทึกแล้วก็การจัดการจราจรนะครับ ส่วนงบประมาณที่ใช้ในการ test นะครับ ต่างกันพอสมควรประมาณ 5 เท่า นี่คืองบประมาณที่ใช้ต่อกิโล นะครับ จากตรงนี้เนี่ย เราก็เลยมองว่า จาก Falling Weight ที่เราเคยมีอยู่นะครับในการซื้อซึ่งมันเป็นซื้อคันแรก ผมแน่ใจว่าปี 50 หรือ 52 ในราคา 20 ล้าน เราสามารถที่จะ ขยายผลและ มีเครื่องมือมากกว่า 1 ชุดได้ไหม ใช่ไหมฮะเพราะเราต้องการเก็บทั้งหมดทั่วประเทศเกือบ 50,000 กิโล ภายใน 1 ปีงบประมาณจะทำอย่างไรนะครับเราก็มีการ ร่วมมือครั้งแรกสุดเลยนะครับผมก็ได้ร่วมมือกับทางพระจอมเกล้าบางมดนะครับโดยก็ไป ขอทุนจาก A-Trans นะครับก็มีการเป็นจุดเริ่มต้น นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมา เป็นเครื่องมือต้นแบบ ซึ่งอาจจะดูเทอะทะนิดหนึ่งเป็นการเทียบเพื่อทดสอบว่าไอ้เครื่องมือต้นแบบนี้ มันมีผลใกล้เคียงกับตัวจริงที่เรามีอยู่หรือไม่อย่างไร นะครับ คราวนี้ในปีถัดมาเนี่ยผมก็นึกว่าโอเคในการที่จะทำเป็นรถลากมันไม่สะดวกกับการที่ สำรวจหรือทดสอบในเส้นทางที่เป็นภูเขา ก็เลย modify ขึ้นมา ใหม่ทุกอย่าง compact อยู่ในรถตู้1คัน เท่านั้นนะครับ ซึ่งรถตู้ตอนนี้ จอดอยู่หน้าล็อบบี้โรงแรม ถ้ามองลงไปจะเห็นมีรถเขียวๆรถตู้อยู่คันหนึ่งข้างนอกก็เหมือนรถปกติเลยแต่ข้างในก็จะมีเครื่องมือ test บรรจุอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ โดยรถตู้1คันนะครับก็จะมีตัว geophone อยู่ใต้ท้องรถซ่อนไว้เมื่อเวลา test ก็จะปล่อยลงมามีน้ำหนักที่กระแทกมีเป็นด้วยระบบควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกทั้งหมด นะครับ นี่คือรถตู้ ที่บอกนะครับ1คันนะครับโดยในการทดสอบเนี่ยในการผลิต ครั้งแรกที่ผลิตออกมาเนี่ย ผมจะเทียบพารามิเตอร์อยู่3ตัว นะครับก็คือตัวน้ำหนักที่ตกกระแทกว่า มีความแตกต่างกันไหมระหว่างเครื่องมือที่เราซื้อถึง20ล้าน กับ เครื่องมือรถที่เราผลิตเองโดยงบประมาณ3ล้านกว่าบาท ต่างกันประมาณเกือบเท่าไหร่ 5-6 เท่า นะครับคำส่วน2คือการแอ่นตัวที่ได้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็อันที่3คือลักษณะของ พื้นที่การแอ่นตัวนะครับ เราไม่ได้ต้องการค่า ที่ตรงกัน 100% เพราะว่าเราต้องการเพื่อมาจัดสรรงบประมาณ มาคัดกรอง ว่ามันควรได้ ซ่อมด้วยกิจกรรมประเภทไหนและ จัดลำดับของโครงการเท่านั้นนั้นเราต้องการค่าที่ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ นะครับถ้าเทียบกับงบประมาณที่เราเสียไปในการซื้อรถเนี่ยเราถือว่าเรายอมรับได้แค่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวรถที่พัฒนาขึ้นนะครับสังเกตว่าทุกอย่างในรถตู้นะครับมีตัว ไฮดรอลิกที่เป็นตุ้มน้ำหนักกระทบนะครับกระแทกแล้วก็ตัว geophone อยู่ใต้ รถนะครับ ซึ่ง จากการ ทดสอบในเบื้องต้นซึ่งตัวนี้ปัจจุบันถูกใช้งานจริงนะครับเก็บอยู่ปัจจุบัน นะครับอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นตอนขณะที่พัฒนานั้นเนี่ยเราทดสอบทั้งสิ้น16ตำแหน่งนะครับในถนนสาย2สายสำคัญก็คือชัยพฤกษ์กับสาย4ของทช.เองนะครับ ซึ่งเราผลเปรียบเทียบตัวโหลด ที่กระทำนะครับที่กระแทก สิ่งที่พบก็คือเราพบว่ามันมี error แค่ไม่เกิน 15% น้ำหนักโหลดที่ยก ที่เราต้องการคือ50 kN กิโลนิวตันนะครับแต่พบว่า เทียบกับของที่ผลิตจากต่างประเทศกับของเรามีความแตกต่างแค่ 15% ก็ถือว่าเรายอมรับในส่วนนี้ได้นะครับ ส่วนที่2นะฮะ เราพูดถึงการแอนตัวนะครับการแอนตัวก็เราก็ test เช่นเดียวกันว่าลักษณะของการแอนตัวโครงสร้างที่ test ที่ณจุด D ต่างๆ D0 เองนะครับ D ต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับโดยเราให้ว่าท่านจุดที่ center D0 นั้นเนี่ยอยู่ในไม่เกิน 20% เรายอมรับได้แล้วก็ถ้าจุดอื่นคือน้อยกว่า 30% นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากเราไม่ต้องการความละเอียดมากนักในการนำค่าที่มาใช้ในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ D0 เป็นหลัก นะครับแล้วการดูว่าที่ D0 เท่าไหร่เพื่ออะไรนะครับทำไมใช้เฉพาะ D0 เพราะว่าการทดสอบด้วย BMB ที่เราคงใช้อยู่ส่วนใหญ่ของประเทศนั้นยังคงใช้ จุดทดสอบก็คือ D0 นั่นเอง นั้นจุดค่า D อื่นๆจึงไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าเกิดในอนาคตเรามีเครื่องมือตัวนี้มากขึ้นนะครับก็อาจจะ พัฒนาหรือว่าใช้ค่าอื่นเพื่อทำให้ค่าข้อมูลที่ได้เนี่ยถูกต้องและก็ละเอียดมากขึ้นในการบริหารจัดการนะครับ ตัวนี้เป็นผลนะครับที่ให้เห็นเปรียบเทียบระหว่าง จุดที่ D0 นะครับพบว่าค่าเนี่ยมี error ไม่ถึง 20 เช่นเดียวกันจุดต่างๆ D20 D30 ก็ตามเนี่ยคือไม่เกิน 30% นะครับ ส่วนที่3คือลักษณะของ แอ่งการทรุดตัว เช่นเดียวกันเพื่อดูว่า ลักษณะของแอ่งนั้นมีปริมาณที่เหมือนกันไหมแตกต่างกันไหมนะครับ ก็อยู่ไม่เกิน 30% นะครับ ซึ่ง หลังจากการทดสอบ แล้วนะครับใน ตัวเบื้องต้นหลังจากการผลิตแล้วเนี่ย เราก็ถือว่า รถที่ผลิตขึ้นด้วยงบประมาณต่างกันถึง6เท่า นะครับเราถือว่าเรายอมรับในส่วนที่นำมาใช้งานเพื่อประมาณการได้หรือการจัดวางแผนงบประมาณได้แล้วก็เลยนำมาใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ โดยสรุปนะครับส่วน รายละเอียดของเครื่องกลรายละเอียดของ อุปกรณ์นะครับมันค่อนข้าง จะลงลึกแล้ว นะครับก็เดี๋ยวผมอยากให้ไปดูตัวจริงดีกว่าถ้าเกิดสนใจนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็กล่าวโดยสรุปนะครับว่าเครื่องมือเนี่ย มันใช้ได้ดีนะครับโดยแล้วก็มีผลทดสอบจริงๆแล้วคือ5นาทีเองต่อจุดทดสอบนั้นเราวิ่ง จุดวางปล่อยจุดกระทบวางไปนะครับเราก็รู้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้ตัวเครื่องมืออย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวทาง ถ้าผู้สนใจนะครับทางทีมงานผมรออยู่ข้างล่างพร้อมที่จะทดสอบเทสให้ดูนะครับสำหรับดูเครื่องมือ ทีนี้ ไม่เพียงแต่ตัว Falling Weight เอง ที่เราร่วมมือกับพระจอมเกล้านะครับณปัจจุบันเนี่ย ทางผมก็ได้พัฒนาอีกเครื่องมืออีกชุดหนึ่งซึ่งน่าจะเริ่มใช้ ประมาณกลางปี นะครับตัวนี้เป็นตัวที่วัด เขาเรียกว่า compact เวลาการก่อสร้างนะครับ ปกติงานก่อสร้างเนี่ย เวลาเราบดอัดแต่ละชั้นดินต้องมีการทำ sand cone ใช่ไหมฮะเพื่อหาว่ามันแน่นเท่าไหร่ แต่เครื่องมือที่วัดเนี่ยตัวใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องหาอย่างนั้นละ นะครับเพราะการทำ sand cone เป็นแค่ point เป็นจุดๆเราจะติดเครื่องมือตรงนั้นเนี่ยกับรถ dump รถบดอัด ทุกคันเวลาต้องการ ในระหว่างการก่อสร้าง เมื่อขณะที่รถบดวิ่งผ่าน ปุ๊บบดอัดไปมันจะขึ้นกราฟมาบอกเลยว่า โปรไฟล์ในระดับความแน่นเนี่ยของการบดอัดเนี่ยเป็นอย่างไรนั้นจุดไหนที่มันเป็นจุด weak ปุ๊บมันจะโชว์ออกมาแล้วก็ไป เจาะทดสอบแบบปกติทั่วไปณจุดที่อ่อนที่สุด เพื่อเป็นการยืนยันว่าณจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยมันผ่านมาตรฐานหรือเปล่า ซึ่งมันจะดีกว่าวิธีเดิมซึ่งเราไปสุ่มทำ sand cone อย่างเดียว ซึ่งจุดที่สุ่มนั้นก็ไม่รู้ว่ามันจุดที่แย่ที่สุดหรือเปล่า นะครับนั่นคือเป็นตัวที่ กำลังทำอยู่แล้วก็น่าจะใช้งานกลางปีใช้งานจริง นะครับ ยังมีอีกหลายตัวที่กำลังพัฒนานะครับแต่ว่ายังไม่อยากจะบอกกล่าวตรงนี้นะครับก็รอให้เสร็จสิ้นนะครับดีกว่านะครับ ในส่วนของ ตัว Falling Weight ที่พัฒนาขึ้นเนี่ยผมก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับเพราะมันไม่ใช่เชิงวิจัยแต่เป็นเชิง เขาเรียกว่า แนวคิดหรือนโยบายว่าเรา นำนโยบายการบริหารสิ่งที่ต้องการ มาพัฒนาเครื่องมือประกอบกับทีมงานวิจัยอย่างไรนะครับเหล่านี้ นะครับ ครับในเบื้องต้นนะครับพอดี ผมอาจจะเร่งไปนิดนึงพอดีผมมี ภารกิจ ต่อนะครับก็ขออนุญาตนะครับก็ถ้ามีคำถามเชิญครับ
ไม่ทราบมีคำถามจากท่านผู้ฟังไหมครับผม
คืออยากให้ท่านวิทยากรช่วยขยายความตัวเทคนิคการทดสอบ ที่สามารถดู อะไรครับ compactionness ของชั้นดินนะครับ กับรถบดอัดวิ่งไปได้ เพราะว่าคือ ผมเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกับงานบดอัด เพราะมันน่าจะเร็วกว่า sand cone แล้วก็หรือว่านิวเคลียร์มากครับ
ตัว compaction นะครับเราจะติดเซ็นเซอร์ ที่ล้อของรถบดอัดนะครับเราจะวัดตัวการสั่น ของตัวล้อนะครับแล้วก่อนจะบดอัดเนี่ยเราจะเขาเรียกว่ามีการเทียบสอบเทียบก่อนเบื้องต้นว่าในการสั่นณขณะนั้นเนี่ยสภาพความแน่น เป็นเท่าไหร่ นะครับด้วยเพราะเราก่อไซต์ก่อสร้างนี่มันไม่ใช่แค่ หลักร้อยเมตรมันเป็นหลักบางทีเป็นกิโลใช่ไหมฮะนั้นการรถก็คือคันเดียว เมื่อเราเทสได้ว่าการสั่นเนี่ย ความถี่หรือการ ระยะ ในแกนต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่า มันจะได้ความแน่นณเท่านั้นปุ๊บคราวนี้เราก็สามารถที่เซตเซ็นเซอร์วัดได้ละ ถูกไหมฮะนั้นเมื่อรถวิ่งผ่านไปปุ๊บเซ็นเซอร์ก็จะจับ ว่า ความถี่ที่ได้เนี่ย มัน เป็นระดับไหนแล้วก็จะพลอตออกมาเป็นค่าของค่าบดอัดที่ ตามที่เราเทียบไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งถามว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ไหมมันไม่ใหม่นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้มันจะ มาพร้อมกับตัวรถบดอัดรุ่นใหม่ๆคือไม่ได้มีการขายแยก นะฮะถ้าเราซื้อรถบดอัดเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นระบบเนี้ยถ้าเป็นรถราคาสูงเนี่ยมันจะมีมากับตัวมันเลย แต่ครั้งนี้เราไม่มีงบประมาณในการไปซื้อรถประเภทนี้มาใช้อีกอย่างก็คือมันไม่ใช่รถของเรา มันเป็นของผู้รับจ้าง ถูกไหมฮะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราจะตรวจสอบอย่างไรก็คือเราก็เลียนแบบเทคโนโลยีเหล่านี้แต่เราผลิตขึ้นมาเพื่อใช้งาน แบบโมบายก็คือ รถ อัดคันไหนที่ใช้แล้วก็ตัวนี้เซ็นเซอร์นี้ไปติด เท่านั้นเอง
ครับขอบคุณครับคืออยากเรียนถามเพิ่มอีกนิดนึง ปกติเวลาเราดูผลการบดอัดเนี่ยนอกจากตัว maximum dry density เราจะดูพวกmoisture content ว่าอยู่ทางด้าน wet ทางด้าน dry อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะทีนี้ การดูความสั่นสะเทือนนี่ก็คือจะดูได้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าต้องไปทดสอบเปรียบเทียบ
สมควรแก่เวลานะครับผมคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีคำถามเนี่ยขอ สั้นๆนะครับขอสั้นๆครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ จริงๆแล้วมีหลายคำถามแต่เดี๋ยวผมขอสรุป สั้นๆเลยว่า ตัว falling weight เนี่ยตัวเครื่องมือเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือในการ แปลค่าของมันแล้วการที่จะเอาไปใช้ โดยปัญหาส่วนใหญ่เลยเมื่อ ประเทศไทยยังไม่มีน้ำหนักในการดีไซน์ แล้ว ผมคิดว่าการทายค่าของ falling weight เมื่อคุณกดน้ำหนักที่ค่าต่างๆกัน ก็จะได้ค่า deflection ที่ต่างกัน แล้วในเมื่อแต่ละปีกลับมา ที่อุณหภูมิต่างกัน หรือแม้กระทั่งฤดูกาลที่ต่างกัน ก็จะได้ deflection ที่ต่างกันใช่ไหมครับ คือตรงนี้อยากรู้ว่า criteria ของที่จะใช้เนี่ย สามารถพิจิตได้ยังไง เพราะว่า แต่ละปีถนนที่สร้างใหม่เนี่ย stiffness แต่ละชั้นนะ จะน้อยกว่าถนนเมื่อเกิดการ post compaction ไปแล้ว สักระยะหนึ่ง stiffness จะมากขึ้น อยากทราบว่า จะ predict อายุของถนนยังไง แล้วมีตัว failure criteria ยังไงที่จะเอาไปบำรุงรักษาเนี่ยครับ
ประเด็นแรกนะครับก็คือเราเก็บเนี่ยเราเก็บทุกปี เก็บทุกปีหมดนะครับขึ้นอยู่เครื่องมือชิ้นไหนที่เรามีนะครับฉะนั้นเรามีข้อมูลทุกปีประเด็นที่สองคือเรารู้ค่า deflection ค่า deflection ที่ได้เนี่ยเรามีสมการเขาเรียกว่าเราปรับแก้อุณหภูมิ ปรับแก้สภาพตามที่เก็บ นะครับปรับแก้ก่อนเพื่อออก D0 ที่เราตามที่ต้องการ พอได้ D0 มาแล้วปุ๊บเนี่ย ได้ค่าการเอ็นตัวเนี่ยเราก็จะย้อนกลับมาว่าไอ้ D0 ตัวเนี้ย มัน รองรับได้อีกกี่ axial load นะครับเปลี่ยนจาก D0 มาเป็น structure number นะครับ structure number ก็จะรู้ว่ามันรับ ปริมาณจราจรได้อีกกี่ axial load พอได้กี่ axial load ปุ๊บแล้วก็มาเทียบเคียงกับปริมาณจราจรณปัจจุบันที่วิ่งอยู่ เราก็จะรู้ว่าอายุของโครงสร้างเนี่ยมันเหลือกี่ปี นะครับเท่านี้เอง เสร็จแล้วถ้าเราจะทำ predict มองว่าณปีถัดไปอย่างไร แล้วก็ต้องดูก็แค่เอา growth rate ของปริมาณจราจรที่คิดว่าจะเพิ่มขึ้น มาเพิ่มใส่เข้าไป แล้วก็ predict ออกมา ว่าแต่ละปีเป็นยังไง นะครับ คือเราต้องการแค่รู้ว่าณ ปัจจุบันเนี่ยสภาพโครงสร้างเนี่ยมันถึงระดับที่ต้องซ่อม หรือยัง นะครับ ถ้ามีการ test ออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าพบว่า อายุของเหลือหรือสภาพ structure number เนี่ยมันต่ำแล้ว ถึงระดับที่เราตั้งเกณฑ์มาตรฐานว่าระดับนี้เนี่ยมันควรต้องซ่อมสร้างแล้วก่อนที่มันจะ fail แล้วก็จะดำเนินการวางในกิจกรรมซ่อม ถ้ามันอยู่ในระดับที่ว่ามันจะไม่จำเป็นจะต้องซ่อมสร้าง แต่ว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง แล้วก็ไปทำการ overlay ซะ นะครับถ้าออกมาค่าออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับคือโครงสร้างแข็งแรงดีอยู่ แล้วก็บำรุงปกติทั่วไป นี่เป็นหลักการนี้เป็นการประมาณเขาเรียกว่า คาดการณ์หรือจัดแบ่ง ลักษณะของถนนคร่าวๆนะครับ มัน ซึ่งเราสามารถจะบอกได้ ทุกช่วงระยะ ตามที่เราเก็บ สมมุติว่าผมเก็บถี่ทุก210เมตรผมก็จะบอกได้ว่าทุก210เมตรต้องทำกิจกรรมไหนบ้าง นะครับขึ้นอยู่กับว่าใน1ปีเราจะเก็บได้จำนวนเท่าไหร่และเก็บถี่แค่ไหน
คงสมควรแก่เวลานะครับทางดรแจ้งให้ผมทราบว่าต้องหลังจากนี้ไปเดี๋ยวต้องรีบกลับกรมไปขึ้นรถนะครับไปงานทอดกฐินของที่ <laughs> ของกรมนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันรถนะครับยังไงก็ขอเสียงตบมือให้กับทางดรด้วยครับผมครับ ครับดรแจ้งให้ผมทราบนะครับว่ารถตู้เนี่ยถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับว่า operate ยังไงเนี่ยทางกรมได้เตรียมเจ้าหน้าที่มานะครับมา operate ให้ดูนะครับแต่คงเคาะแบบเล่นๆนะครับเพราะว่าพื้นที่มาทดสอบเนี่ยเป็นพื้นของโรงแรมนะครับไม่ได้พื้นถนนนะครับผมครับ ครับผม